Dah sikit.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวต่วนสุริยานิกจิค่ะ รหัสนักศึกษา ห้าสอง อี หนึ่งสี่แปดศูนย์หนึ่งหนึ่ง โปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป A ค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวนุรัญญาราแว ห้าสอง อี หนึ่งสี่แปดศูนย์หนึ่งเก้า ค่ะ โปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ห้อง A
สวัสดีค่ะ นางสาวภาวินียะโกะค่ะ รหัสนักศึกษา ห้าสอง อี หนึ่งสี่แปดศูนย์สองหก โปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปห้อง A ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายมัสไซฟูลาเฟะรหัส ห้าสอง อี หนึ่งสี่แปดศูนย์สองเจ็ด โปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปห้อง A
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเวสุรยาเวดิระโอนะคะ รหัส ห้าสอง อี หนึ่งสี่แปดศูนย์สามสาม ค่ะ โปรแกรมวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ ห้อง A ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเวสุรยาเวดิระโอนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเข้าประเด็นเรื่องปรัชญาการศึกษานะคะ และในวันนี้อีกเช่นเคยนะคะ เราได้รับเกียรติจากนักปรัชญาท่านหนึ่งนะคะ ในที่มีความรู้เกี่ยวกับการปรัชญาการศึกษานะคะถ้างั้นเราเชิญนะคะนักปรัชญามาเลยค่ะ
อืม
ก็สวัสดีค่ะ ก็ชื่อ สุต่วนสุริยานิกจีนะคะ ก็คือดิฉันก็ทำงานอ่าก็คือได้ศึกษาในเรื่องของปรัชญามามากมายนะคะ วันนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับปรัชญาค่ะ
ค่ะ ปรัชญานะคะ ปรัชญาความการศึกษามีความสำคัญต่อการศึกษามากนะคะ วันนี้เมื่อท่านมาแล้วเราก็จะให้ท่านบอกเอ่อถึงปรัชญาการศึกษาค่ะ
ค่ะนี่เรื่องปรัชญาการศึกษานะคะ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจในความหมายของมันนะคะ ก็คือปรัชญาการศึกษานะคะก็คือเป็นการศึกษาในเรื่องของการคิดอย่างมีเหตุผลและมีระบบนะคะ ก็คือในปรัชญานี้จะสามารถจะทำให้เราเนี่ยได้ หาคำรู้ปัญหาปรัชญาการศึกษานะคะ ก็คือ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องยากใช่ไหมคะในการที่จะศึกษามัน แต่จริงๆแล้วนะคะ มันไม่ก็ไม่ค่อยจะยากถ้าเราทำความเข้าใจกับมันจริงๆ ปรัชญาการศึกษานะคะก็คือเป็นเรื่องของการคิดอย่างมีเหตุผลและเป็นระบบขั้นตอนนะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่ ทำให้เนี่ยสามารถ สามารถเห็นปัญหาและคำตอบของ คำตอบของปัญหาได้ค่ะ เมื่อพูดถึงปรัชญาการศึกษานะคะ หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่าปรัชญามันเป็นยังไงใช่ไหมคะ ปรัชญานะคะก็ปรัชญาการศึกษาคือเป็นเรื่องของการคิดอย่างมีเหตุผลและมีระบบนะคะ ก็คือทำให้สามารถมองเห็นปัญหาและคำตอบได้นะคะ โดยที่คนทั่วไปไม่สามารถมองเห็นได้ ในที่นี้มันยังไงใช่ไหมคะ อาจจะงงก็คือ มันเป็นเรื่องของลัทธิความเชื่อ ในตรงนี้ปรัชญานะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นตัวที่จะมา ตัดสินว่าลัทธิความเชื่อใดถูกต้องหรือผิดพลาดยังไงแต่ตัวปรัชญานี้จะเป็นตัวที่มาอธิบายว่า ลัทธิความเชื่อของแต่ละของแต่ละ ลัทธิใดเนี่ยของตัวเนี้ยเป็นอย่างไรค่ะและวันนี้นะคะเราก็จะมารู้จักกับปรัชญาที่สำคัญสำคัญทั้งหกปรัชญา กันเลยนะคะก็คือปรัชญาแรกก็คือปรัชญาสารัตถานิยมนะคะปรัชญาที่สองเราก็จะมารู้จักกับปรัชญาพิพัฒนนิยมปรัชญาที่สามเราก็จะมา รู้จักกับปรัชญาสัจจนิยมค่ะ ต่อไปปรัชญาที่สี่ก็จะเป็นปรัชญา อัตตนิยมปรัชญาที่ห้าก็คือปรัชญาปฏิรูปนิยมและสุดท้ายนะคะปรัชญาที่หกก็คือ ปรัชญา
ปฏิรูป ผสมผสาน
ผสมผสาน
แบบผสมผสานค่ะ